ก็โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆนะครับ สำหรับน้องๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับ คือ น้องๆต้องใส่ ตัวที่ไป enchant มาแล้วนะครับ พอ enchant เสร็จแล้วใช่ไหม ให้ใส่ให้ครบ ทุกตัวที่ใส่ได้นะครับ แล้วกดตีไปที่กล่อง พอกดตีที่กล่องแล้ว ถ้าเพชรมันเด้งเข้ามาปั๊บ ให้กดสัตว์เลี้ยงออกนะครับ สังเกตดีๆว่าเมื่อกี้มันเด้งแค่600นะครับ 600ใช่ไหม เรามาทำอีกกล่องหนึ่งแล้วกัน นี่เราก็ทำเหมือนเดิม กดใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดตีกล่องนะครับ แล้วให้มากดสัตว์เลี้ยงออกตรง ช่องเก็บนะครับ มันจะบั๊กแบบนี้ นะครับ เลือดมันจะบั๊กแบบนี้ ให้กดใส่ตัว ที่เราต้องการจะเอาไปตีกล่องนะครับ เช่นพี่เอาตัวนี้ โรโย 1ตัว แล้วก็ตัวนี้อีก1ตัว เป็น2ตัวนะครับ มันใช้อย่าง ตัวละกล่องนะครับ หรือไม่ก็กองเพชรที่พี่ได้ทำไว้คลิปที่แล้ว เหมือนกันนะครับ ใช้ แค่ จุดละ1ตัวนะครับ นี่ เอา กดผิด เอาใหม่ แล้วก็ ใส่เข้าไป พอ สมมุติว่าเราใส่เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้มันบั๊กแล้วแหละ ใส่แล้วให้เรากดที่ตรงนี้ Pet Setting นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นซิงเกิลนะครับ นี่มันก็จะไป2ตัว เห็นไหมสังเกตดีๆเด้งทีละ 1,000 1,000 บางครั้งก็หมื่นบ้าง บางครั้งก็ 2-3 พันบ้างแล้วแต่นะครับ ถ้าเป็น ตรงนี้มันก็จะได้น้อยหน่อยเพราะว่ามันมีแค่2กล่อง แต่ก็ถือว่าโอเคตรงนี้ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ถ้าเป็นจุดแรกที่พี่ได้ลงคลิปไว้ ด่านเอเลี่ยน ด่านเอเลี่ยนนะครับ มันก็มีเพชร หลายกอง damage เลือดก็จะอยู่ ที่ประมาณ 17.5 นะครับ 17.5 B มันก็เหมือนกันนะครับทั้ง2จุด แต่ตรงนี้มันจะมีแค่2กล่อง เห็นไหม ดูเด้งทีละเท่าไหร่ทีละพัน เด้งเข้ามาทีละพัน นะครับ แค่2กล่องนะครับเด้งทีละพันบัฟโลโย ประมาณ 1-2 วิด้วยอ่ะ 1 2 1 2 1 2 1 2เห็นไหมครับ แค่2วิ เด้งทีละ 2,000 ดีกว่าไปรอตีกล่องใหญ่นะครับ ประมาณ 5-10 วินี่แหละถึงจะได้ 2,000 3,000 นะครับ อันนี้10 วิได้เท่าไหร่ แป๊บเดียวนะครับอัดมา 5 นาที ได้แสนละ 100,000 200,000 แล้วแป๊บเดียวนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถ ฟาร์มเพชรได้ก็โอเคเลยแหละ แต่ก็ ถ้าจะ AFK ก็ให้ระวัง สายเกรียนด้วยนะครับ สายเกรียนชอบมาตีนะครับระวังด้วย อันนี้ใช้แค่2ตัวนะครับเพราะมันมีแค่2กล่อง โอเคนะครับ ก็ เอาไปทำกันนะครับ ก็เป็นจุดที่ฟาร์มเพชรได้ดีเลยแหละ ถ้ามีเพชรเยอะๆแล้วเอาเพชรไปซื้อ mythic ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ของพี่นะครับ ได้มาครั้งแรก ที่พี่ซื้อนะ โรโย ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ ตัวนี้พ่อค้าดำขายอยู่ที่ 13.8 13.9 ล้านนะครับ ประมาณนี้ วันหนึ่งก็จะได้แหละมั้ง ส่วนตัวพี่ได้ประมาณ ไม่เกิน 50 นะครับ วันหนึ่งลองแล้ว ก็ได้ซื้อมาแล้วแหละ พวกนี้ โอเค ถ้ายังไม่เข้าใจ ก็ กลับไปดูอีกรอบนะครับ <laughs> แค่นี้แหละ บ๊ายบาย